รู้ไหมครับว่า Onlyfans แพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับผู้ใหญ่ที่มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนนั้น สามารถทำรายได้รวมกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยแพลตฟอร์ม Onlyfans ทั่วโลกนะครับ มีจำนวน user เพิ่มขึ้นเฉลี่ย ห้าแสน คนต่อวัน หรือประมาณ สิบห้า ล้านคนต่อเดือน ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับ ก็มีครีเอเตอร์หน้าใหม่เกิดขึ้นมาอีกมากมาย โดยวันนี้ Top ไฟว์ Studio จะเริ่มต้นที่การพาไปส่อง ห้า ครีเอเตอร์สาวไทยผมสั้นใน Onlyfans ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าเป็นครีเอเตอร์สาวไทยผมสั้นที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งจะมีใครกันบ้าง ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ และถ้าพวกท่านพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ ห้า ต้นอ้อ .r จุฑามาศ ปานทอง หรือ วี เจ ต้นอ้อ ดีกรีเด็กมกรุงเทพ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ปทุมธานี สถานะโสด มาในลุคผมบ๊อบสั้น จมูกโด่ง รูปร่างไซส์เล็กมินิน่ารัก ผิวขาวใส คิ้วเข้ม หน้าอกใหญ่กำลังดี มีรอยสักนิดหน่อยที่ด้านหลัง น้องเป็นสาวน่ารักสดใส ยิ้มเก่ง หน้าตายั่วยวน และยังเป็นทาสแมว โดยผลงานของน้องนะครับจะมีหลายแนว เป็นแนวของเล่นบ้าง ของจริงบ้าง มีคู่เทพส่วนตัว ซึ่งน้องแต่งตัวเก่ง มีหลายชุดหลายสไตล์ โดยเฉพาะชุดเซ็กซี่ โดยที่ใครที่อยากติดตามน้องนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้เลย ตามที่ขึ้นไว้บนหน้าจอ ซึ่งทางช่อง Onlyfans ของน้องต้นอ้อนะครับ มียอดไลค์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ไลค์ และมีคลิปวิดีโอถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก คลิป และรูปภาพอีก สี่ร้อยหกสิบแปด ภาพ โดยที่ค่าเข้าชมผลงานของน้องใน Onlyfans นะครับ ตอนนี้เขาได้ลดราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น สาวสวยสายน่ารัก สดใส แต่ใส่สุด ผมขอแนะนำเลยว่าต้องเป็นน้องต้นอ้อเท่านั้นครับ อันดับที่สี่ ยูกิ หนึ่งเก้าเก้า หรือน้องยูกิ สุจิตรา อาลีเอื้อ สถานะโสด สาวผมสั้น หุ่นระดับนางเอกหนังผู้ใหญ่จากนนทบุรี อายุเพียง ยี่สิบ กว่าๆเท่านั้น โดยน้องยูกินะครับ เคยศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี สยามบริหารธุรกิจ เธอเป็นสาวบริหาร ตัวเล็กน่ารัก ผิวขาว ชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี ถึงขั้นอัดคลิปเวลาลงเล่นเกมทางโซเชียล ซึ่งสเปคของน้องนะครับ คือผู้ชายที่จริงใจ รักเดียว ซื่อสัตย์ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน น้องจะมีรอยสักรูปดอกไม้ที่หน้าอก และรอยสักผีเสื้อที่หน้าท้อง และลงมาอีกจะเป็นรอยสักภาษาอังกฤษอ่านว่า broken ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าแปลว่าอะไร <laughs> ผลงานของน้องค่อนข้างหลากหลาย มีทั้ง หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง คอสเพลย์ บิกินี่ บนเตียง หรือหน้ากระจก บางครั้งน้องก็จะมาในลุคสาวแว่นผมสั้น โดยที่เป็นลุคที่ผมโปรดปรานสุดๆ โดยใครที่อยากติดตามน้องนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้เลย ตามที่ขึ้นไว้บนหน้าจอ โดยช่อง Onlyfans ของน้องนะครับ มียอดไลค์ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย ไลค์ และมีคลิปวิดีโอ สี่สิบแปด คลิป และภาพอีก เจ็ด ภาพ ส่วนสำหรับค่าเข้าชมผีเสื้อของน้องนะครับ ใน Onlyfans จะอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทต่อเดือน ซึ่งถ้าใครที่ชอบสายลุยหมดไม่สนหน้าไหน ผมขอแนะนำเลยครับว่าต้องเป็นน้องยูกิเท่านั้น อันดับที่สาม น้องไข่ตุ๋น ศูนย์เจ็ด หรือน้องไข่ตุ๋น น้องไข่ตุ๋นนะครับ เป็นนักศึกษาที่เข้าวงการตั้งแต่ปีหนึ่ง อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร บ้านเกิดอยู่นครปฐม สัดส่วนคือ สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นสาวผมสั้น มีรอยสัก ตัวเล็ก หุ่นบาง มีความน่ารักสดใส สเปคน้องคือ ชอบคนที่เอาใจใส่ น้องจะออกแนวน่ารัก ขี้อ้อน มีแก้มนิดๆ ผิวขาวเนียน หุ่นดี น้องเป็นคนยิ้มเก่ง ชอบทำหน้าทะเลน น้องเคยให้สัมภาษณ์ว่าทำไมถึงชอบงานแบบนี้ น้องบอกว่ามีคนติดต่อให้น้องไปร่วมงานสายโชว์ แล้วมีคนมากดไลค์ บอกว่าน้องสวยมาก ทำให้รู้สึกเป็นคนสำคัญ และยังทำให้ใครหลายๆคนได้มีความสุข น้องก็เลยรู้สึกดีมากๆ ส่วนผลงานของน้องใน OnlyFans นั้น น้องจะชอบลงคลิป และผลงานหมุนเวียนแบบเรียลไทม์ ทำให้ผลงานสับเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา แค่เพียงท่านเข้าไปกด Subscribe กับค่าใช้จ่ายรายเดือน คุณก็จะได้รับชมคลิป สามสิบห้า คลิปที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน และมีภาพถ่ายมากกว่า เก้าสิบ ภาพ ผลงานส่วนใหญ่ของน้องจะเป็นแนวคอสเพย์ มีคู่เทพประจำตัว หุ่นน้องผอมบาง ตัวเล็ก เอวพลิ้ว เสียงหวาน ซึ่งผลงานน้องเยอะ และมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ โดยใครที่อยากติดตามน้องนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้เลย ตามที่ขึ้นไว้บนหน้าจอ ซึ่งช่องของเธอมียอดไลค์ หนึ่งพันสองร้อย ไลค์ มีคลิปวิดีโอ สามสิบห้า คลิป และภาพอีกร้อยกว่าภาพใน OnlyFans ส่วนค่าเข้าชมผลงานน้องใน OnlyFans นะครับ จะอยู่ที่ แปดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือน ซึ่งถ้าใครที่ชอบสายคอสเพย์ผมสั้น ผมขอแนะนำเลยครับว่าต้องน้องไข่ตุ๋นเท่านั้นครับ อันดับที่สอง น้องไข่เจียว หรือศิริรัตน์ นาวบุตร สาวผมสั้นดีกรีงานประกวด อายุ ยี่สิบห้า ปี อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เป็นนางแบบอิสระ สัดส่วน สามสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบ มีนิสัยรักสันโดษ พูดตรง และชอบทำอะไรคนเดียว สเปคน้องก็คือคนรักสะอาด มีวินัย รับฟังน้อง ใจเย็น และรักสัตว์ ซึ่งน้องไข่เจียวนะครับ เป็นสาวสวยหน้าหวานตัวเล็กผมสั้น เซ็กซี่ และหุ่นโคตรแซ่บ และที่สำคัญก็คือ skill การร้องเพลงของเธอ ที่ทำให้ผมเห็นแล้ว ถึงกับต้องหาทิชชู่กันให้ควักเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งคนที่สาวกสาวผมสั้นไม่ควรพลาด โดยที่น้องไข่เจียวนะครับ เคยเข้าร่วมประกวดงานของทัพอี แต่ก็น่าเสียดายที่เธอนั้นไม่ได้ผ่านเข้ารอบ แต่ผลงานของน้องในเวลาต่อมา ก็ถือว่าดีมากครับ ทั้งใน Instagram และใน OnlyFans ซึ่งผลงานของน้องส่วนใหญ่ใน OnlyFans นะครับ จะเป็นแนวของเล่นและของจริง และมีคู่เทพส่วนตัว โดยใครที่อยากติดตามน้องนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้เลย ตามที่ขึ้นไว้บนหน้าจอ ซึ่งตอนนี้เธอมียอดไลค์อยู่ประมาณ แปดพัน ไลค์ และมีคลิปวิดีโอ สิบห้า คลิป และมีภาพอีก หนึ่งร้อยหกสิบ ภาพ และสำหรับค่าเข้าชมผลงานของน้องใน OnlyFans ฟรีครับ ขอย้ำนะครับ ฟรีครับ แล้วถ้าใครที่ชื่นชอบ สาวผมสั้น หน้าแบ๊ว ตากลม หุ่นดี สุด X ผมขอแนะนำน้องไข่เจียวเท่านั้นครับ อันดับที่หนึ่ง น้องหมวยเล็ก ปีชยา เหมือนคำ สาวหมวย ผมสั้น น่ารัก ผิวขาว หุ่นดี มีรอยสัก ถือว่าเป็นสเปคของหนุ่มๆหลายคนเลยทีเดียว ผลงานของน้องต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา อันนี้ผมการันตีเลยครับ ด้วยความหมวยและหุ่นที่สุดจะเซ็กซี่ของเธอ ทำให้ใครที่ได้รับชมแล้ว อดที่จะไม่กดติดตามไม่ได้จริงๆ รวมถึงผมด้วย ฮ่าฮ่าโดยที่คลิปที่ทำให้เรารู้จักกับน้องหมวยเล็กก็คือ หมวยเล็ก X Your Skin ที่ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นระดับตัวท็อปของวงการเลยจริงๆ โดยก่อนที่น้องจะเข้าวงการเรท ยี่สิบ บวก น้องเคยทำคอนเทนต์ถ่ายภาพวาบหวิวอยู่แล้ว เลยทำให้มีผู้ติดตามอยู่พอสมควร แต่แล้วพระเจ้าก็ทรงโปรดนะครับ เพราะว่าน้องหมวยเล็กหันมาทำ OnlyFans ทำให้ผม เอ้ย ทำให้หนุ่มๆหลายคนได้ชื่นชมผลงานของน้องมากขึ้น ผลงานของน้องมีเยอะมาก เพราะน้องอัปเดตผลงานใหม่ๆอยู่เสมอ โดยผลงานของน้องส่วนใหญ่จะเป็นแนวเชิญเทพแต่ละคนแต่ละสายมาทำคลิปด้วย บางครั้งก็มีชวนเพื่อนๆมาถ่ายด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ผมขอแนะนำเลยครับ แถมน้องยังเป็นทาสแมวอีกด้วยนะครับ และสำหรับค่าเข้าชมผลงานศิลปะขั้นสูงของน้องใน OnlyFans จะอยู่ที่ สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทต่อเดือน โดยปัจจุบันนะครับ ช่องของน้องหมวยเล็ก มียอดไลค์เพียง ห้าร้อยเก้าสิบสอง ไลค์ และมีโพสต์ทั้งหมด ยี่สิบสอง โพสต์ ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบสาวผมสั้น ขาวหมวย น่ารัก สไตล์นี้ ก็อย่าลืมเข้าไปช่วยกันสนับสนุนน้องด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าครีเอเตอร์สาวไทยผมสั้นใน OnlyFans ชอบคนไหนที่สุด หรือมีคนไหนที่ผมอาจจะยังไม่รู้จักเข้ามาพูดคุย แนะนำกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ และวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ